ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศไม่ค่อยดีเลยนะจะมีป้ายเตือนนะคะ ป้ายเตือนเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นที่อื่นเท่าไหร่นะคะ เพราะจะเป็นสัตว์น้ำที่ไม่ค่อยได้เจอมากนะคะ ก็จะเป็นพวกปลาดาวต้นไม้ทะเลอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทะเลที่นี่นะเขาเรียกว่าคลื่นแรงนิดนึงนะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของสีแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ จุดจุดนี้เนี่ยห่างจากบ้านฮาวายนะ ถ้าเผื่อว่าเดินนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปกลับก็สามชั่วโมงแบบต้องเดินอย่างเร็วนะท่านผู้ชม ถ้าเผื่อรถนะคะ ก็ใช้เวลาแค่ สิบสองนาทีเท่านั้นเองนะคะ ไวเหมือนโกหกนะพอเวิร์กนี้เดินไปเนี่ยก็จะเป็นอีกหาดหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นอีกหาดหนึ่งก็ใช้เวลาเดินนิดนึงค่ะ ก็หาดที่นี่นะที่ฮาวายเห็นนะจะหินเยอะมากเลย
จุดสังเกตที่ฮาวายเห็นนะคะก็คือว่าหินเหมือนมีการจัดเรียงนะคะด้วยมนุษย์นะคะ แล้วก็หินมีความใหม่ค่ะ หินบางก้อนเห็นไหมคะ จะมีความใหม่มากทำให้ฮาวายคิดนะคะว่า เอ๊ะ หินตรงนี้มาจากไหนนะคะ ถ้าฮาวายเจอเจ้าหน้าที่นะคะ รับรองฮาวายถามแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะ ทางเดินแบบหินแบบนี้ก็ มีความยากลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ ไม่ห่างจากบ้านฮาวายมากนักนะ แต่ว่าเราจะต้องขึ้นลงภูเขาเนี่ยหลายลูกเลย ด้วยความพยายามนะท่านผู้ชม ที่นี่ถ้าคนขับรถมานะคะ ค่าบริการตลอดวันเนี่ยหกเหรียญนะคะ ก็มีเวลาเข้าออกเปิดปิดค่ะ แต่ส่วนที่เดินมานะคะ เล่นสเก็ตบอร์ดมานะคะ ก็จะฟรี
โดยภาพรวมนะคะ หาดนี้นะคะเหมาะสำหรับการเดินเล่นค่ะ แล้วการพักผ่อนหย่อนใจนะคะฮาวายแน่นอนนะคะ เมื่อฮาวายทำคลิปเสร็จเนี่ย ก็จะมานั่งปลดปล่อยค่ะ มองฟ้ามองนกมองทะเลไปนะคะ วันนี้นกค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ เป็นคนที่ชอบทะเลมากๆนะคะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าชีวิตนี้จะอยู่ใกล้ทะเลค่ะ นับวันก็ยิ่งอยู่ใกล้ทะเลมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบว่าขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณจักรวาลนะคะ ที่ดึงดูดสิ่งที่เราชอบมานะคะ แล้ววันนี้เนี่ยฮาวายก็มีความภูมิใจเสนออีกหาดหนึ่งนะคะ หาดนี้นะคะก็เรียกชื่อเต็มๆนะคะ Royal Palm Beach Park ค่ะ พอเดินมาจุดนี้นะคะ มีห้องน้ำสาธารณะเคลื่อนที่ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ล้างมือด้วย ค่ะวันที่มาในวันนี้นะคะ เขาก็ปรับปรุงห้องน้ำพอดีเลยค่ะ ก็มีเสียงขุดเจาะอะไรมากมายเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทัศนียภาพก็ยังงดงามเหมือนเดิมนะคะ ช่วงที่ลงมาจากเขาเนี่ยฮาวายก็ลืมรีวิวนะคะ ว่ามันมีความยากลำบากค่ะ ก็เขาสูงมากทีเดียวนะคะ แต่โชคดีที่ไม่เป็นบันไดค่ะ ทุกวันนี้ฮาวายเรียนรู้มากเลยนะคะ การขึ้นลงเขาเนี่ย ถ้าเป็นถนนธรรมดาปกติแล้วฮาวายโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบันไดแล้วเนี่ยโห มันโหดจริงๆท่านผู้ชม เพราะหลายๆที่เป็นบันไดเนี่ยหายใจไม่ทันจริงๆค่ะ ก็พักหลายทีเลยนะคะ กว่าที่จะลงมาถึง แต่ว่าถ้าเป็นทางเดินถนนเนี่ย สู้ตายค่ะ ที่นี่นะคะ เขาก็จัดสวนได้โล่งโปร่งสบายดีนะคะ จากที่สังเกตเห็นนะคะ ต้นไม้ที่นำมาจัดทำสวนนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าไม่ต้องการรดน้ำมากนะคะ เพราะว่าแคลิฟอร์เนียนะคะ ในบางช่วงบางสถานที่นั้นนะคะ ฝนไม่ค่อยตกค่ะ และนี่ก็เป็นทางเดินน้ำนะคะ ที่ไหลลงจากภูเขานะคะ ภูเขาแบบนี้นะคะ ฮาวายแอบกลัวนะคะ ดินถล่มอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมันก็มีรอยดินถล่มด้วยนะคะ แล้วก็น้ำที่มันไหลลงมาก็จะไหลมาตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าคนช่วยเหลือธรรมชาตินะคะ พาน้ำจากธรรมชาติลงสู่ธรรมชาติค่ะ
ตอนนี้ก็เดินตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่แล้วทุกหาดเนี่ยมันก็จะมีทางเดินแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ก็มองเห็นไกลๆนะมีเรืออยู่ลำหนึ่ง
พอเห็นเรือนะคะ ฮาวายก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยค่ะ ก็เรือก็เป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเกยหาดหินกันเลยนะคะ แบบตั้งใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ฮาวายคิดว่าคงไม่มีใครอยากให้เรือของตัวเองมาเกยหินแบบนี้นะคะ อาจจะต้องมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรบางอย่างค่ะ ก็ฮาวายก็ไม่อยากไปรบกวนเขานะคะ เพราะว่าฮาวายก็เห็นคนกับหมานะคะ เดินเข้าเดินออกอยู่ที่เรือด้วยนะคะ ฮาวายก็ขอให้ความส่วนตัวเขาแล้วกันค่ะ แต่ว่าคนอื่นเขาก็เดินไปเดินมาอยู่นะคะ จากหาดสู่หาดประมาณนี้นะคะ
คนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วบอกฮาวายว่า ฮาวายตามหาหาดแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ง่ายๆเลย Google นะคะ แล้วตรงนี้หลายๆคนในพื้นที่ก็ไม่เคยรู้จักซะด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะคะ ก็คือเอาง่ายๆแล้วกันบางคนนะเขาเกิดอยู่ในในสิ่งที่ตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะมันทำให้เขาไม่เห็นความสำคัญนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยรวมทั้งตัวฮาวายด้วยนะ เวลาฮาวายอยู่ตรงไหนเนี่ยฮาวายจะเห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็แน่นอนอ่ะมันต้องเห็นมันต้องเจอนะคะ คือเราจะให้ภาพเหล่านี้มันหลุดลอยไปได้ยังไงอ่ะมันสวยงามจริงๆท่านผู้ชม
การที่ฮาวายมาเดินทะเลคนเดียวแบบนี้นะคะ มันทำให้ฮาวายได้อยู่กับตัวเองค่ะ หลายๆคนหลายๆครั้งนะคะ บอกว่าฮาวายก็อยู่กับตัวเองอยู่แล้วในทุกๆวันนะคะ ฮาวายพูดอะไรนะคะ สิ่งที่ฮาวายจะพูดคือมันสงบค่ะ มันทำให้บางช่วงบางตอนนะคะ ลืมไปเลยว่าคิดอะไร เป็นคนที่คิดอะไรเยอะค่ะ คิดอะไรไปเรื่อยๆนะคะ แต่เวลามาอยู่ที่ทะเลแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับเราอยู่ในที่ที่เราชอบซะเหลือเกินค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกปลดปล่อยนะคะ ทำให้สมองโล่งไปเลยค่ะ ดูต้นปาล์มนะคะ เรียงเป็นทิวแถวนะคะ เขาปลูกได้สวยงามนะคะ เขาถึงได้ตั้งชื่อนะคะว่าที่นี่คือ Royal Palm Beach Park ก็คือว่าเป็นสวนที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่ค่ะ เป็น Palm Beach เลยนะคะ แล้วจุดนี้นะคะ แน่นอนนะคะ คลื่นคงแรงแรงน่าดูเลย ฮาวายคิดว่าโหเวลาคลื่นแรงคงแรงจริงๆ แล้วก็มาเจอต้นไม้แบบนี้ฮาวายคิดว่ามันผักอะไรน่า มันไม่น่าจะเหมือนต้นไม้ประดับอะไรเลยนะคะ มันเหมือนผักที่เอาไปต้มจับฉ่ายท่านผู้ชม แล้วใบมันก็นิ่มๆด้วยนะคะ มันสวยงามด้วยแล้วขึ้นเป็นกอๆเรียงไป มันไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นทรายมันเป็นคอนกรีตนะคะ แต่มันก็เติบโตได้สวยงามจังเลยนะคะ ดูแสงตรงนั้นท่านผู้ชมสวยจัง ก็ยังจะสงสัยอยู่นะว่าเขาเรียงหินเรียงกำแพงได้แหมตรงนี้นะคะ เวลาน้ำมันซัดมาน่าจะแรง แต่ว่าดูจากระดับน้ำแล้วเนี่ย น้ำก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ดูจากหินบนนั้นน่ะนะคะ แล้วหินบางบางหินเนี่ยก็เป็นหินใหม่ที่เพิ่งมาโรยไว้ด้วยนะคะ ก็แน่นอนเวลาฮาวายเดินไปเนี่ยฮาวายก็สังเกตด้วยว่าเป็นหินก่อสร้างเลยก็ยังดีนะ ที่เอามาทำประโยชน์นะคะ ไม่ไปโยนทิ้งที่ไหนนะ ฮาวายถือว่าเขาใช้ทรัพยากรที่เหลือใช้นะ แล้วก็มาบำรุงสาธารณประโยชน์แบบนี้นะคะ ฮาวายถือว่าดีค่ะ ตรงนี้นะมันไม่รกนะคะ แล้วก็ไม่ปลูกอะไรที่มันเยอะแยะเกินไป มันเป็นอะไรโล่งๆนะคะ ฮาวายชอบแบบนี้นะ มีที่นั่ง มีต้นไม้แล้วก็โล่งๆด้วย
ฮาวายก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วจุดนี้นะคะเป็นจุดหนึ่งที่ฮาวายคิดว่าฮาวายประทับใจนะคะ ฮาวายไม่คิดว่าในเหมือนเหมือนในป่าคอนกรีตแห่งนี้จะมีความเป็นธรรมชาติอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ธรรมชาติมันก็ลงตัวกับป่าคอนกรีตจริงๆอะค่ะ ฮาวายคิดว่านะ วันเทศกาลวันหยุดเนี่ยคนเยอะแน่นอนค่ะ แล้วก็เขากำลังทำปรับปรุงห้องน้ำใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้ฮาวายคิดว่านะ เป็นจุดสนใจอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนมานะคะ ในวันหยุดนะคะ ก็เห็นอุโมงค์น้ำท่านผู้ชม อุโมงค์น้ำนี่นะ มันก็มาจากภูเขานะคะ มาจากหมู่บ้านด้านบนนะ ไหลลงมา แล้วก็มีตะแกรงกรองสิ่งสกปรกด้วยพวกใบไม้ต่างๆนะคะ เขาทำได้ดีนะ ตรงนี้ถือว่าสวยเลย แล้วเวลาน้ำมันไหลลงมานะ มันไหลเป็นขั้นตอนแบบนี้เลย เยี่ยมอ่ะ ไหลลงมาผ่านหินแล้วก็ผ่านลงไปลงทะเล
และนี่ก็เป็นภาพโดยรวมของทะเลแห่งนี้นะคะ ที่ฮาวายพามานะคะ ฮาวายก็ขอขอบคุณ Universe จริงๆค่ะ ขอบคุณธรรมชาติด้วยนะคะ ฮาวายไม่เคย เขาเรียกว่าไม่เคย complain ค่ะ อะไรที่อยู่ตรงหน้านะคะ ชอบหมดเลยค่ะ
นี่นะคะฮาวายมาเจออะไรก็ไม่รู้นะน่ากลัวมากเลยอ่ะเนี่ย น่ากลัวไม่รู้อะไร หางมันยาวไปนู่นเลยอ่ะ เหมือนมันมีชีวิตนะ ในวันนี้นะคะฮาวายก็พาท่านผู้ชมและเพื่อนทุกท่านนะคะ มาในทะเลอีกแล้วค่ะ และเป็นทะเลที่สวยงามจริงๆนะคะปาล์มบีชแห่งนี้นะคะปาล์มบีช Los Angeles ค่ะ วันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักษาสุขภาพจิตด้วยรักษาสุขภาพทุกอย่างเลยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะฮัลโหลฮาวายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ